ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะมือนี่เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่กับเขาเนาะค่ะทางบนทางล่างเนาะค่ะพี่น้องศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะที่ปูให้เนาะค่ะแอดกับบ่ได้เอามาเนาะค่ะเมื่อวานเนี่ยปูก็ได้ส่งแนวทางของงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องมาให้ด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับชมรับฟังเนาะค่ะและได้เอาไปพิจารณาเบิ่งเพื่อที่จะจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ ด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะว่าปูให้แนวทางต่องวดตัวใดเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะก็บ่เว้าร้ายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เขามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ ให้แนวทาง ของประจำงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะ ให้มาล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ล่างอย่างเดียวเลยเนาะค่ะปูได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้เอามาลงฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเป็นเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขล่างอย่างเดียวเลยค่ะ เลขล่างอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะปูให้มาแบบตองวด ให้มาต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะให้มาต่องวด ค่ะพี่น้องก็ คอยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าปูให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แน่ๆปูมีเลขดับบนล่างมาให้พร้อมแล้วก็เลขดับล่างพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่ปูให้มาเนาะค่ะพี่น้องก็คอยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ปูให้มาเน้นๆเลยค่ะงวดนี้ ค่ะแอดก็จะติดตามเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ว่าปูให้แนวทางเด็ดๆมาขนาดไหนหรือว่าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอัดปูก็จะส่งมาให้อีกแอดก็จะได้ เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ให้มาเน้นๆเลยค่ะงวดนี้ ค่ะเพื่อที่พี่น้องสิได้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วปู่ก็มีเลขดับให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขดับก็มีนะคะของปู่ค่ะ ค่ะเลขดับบนล่างแล้วก็เลขดับล่างอีกต่างหากเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อย มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าปู่ดับให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขดับเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะเขียนให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะเอาให้พี่น้องได้รับ ชมไป ค่ะจะได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าปู่ เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะดับตัวใดเนาะค่ะ ปู่ให้มาล่างอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เลขดับเนาะค่ะพี่น้องเลขดับล่าง เลขดับล่างเนาะค่ะอันนี้ดับล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ดับล่าง อันนี้ดับล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ดับล่างอย่างเดียวมีนี่ค่ะ ค่ะอันนี้ดับล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้องยังมีดับบนล่างอีกค่ะ ค่ะดับบนล่างจับคู่มาให้ดูพร้อมว่าดับล่างตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเลขดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ปู่ก็ให้มาเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาแล้วนะคะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะนี่เป็นเลขดับเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ เอาค่ะพี่น้องก็มารับชมรับฟังเนาะค่ะที่ปู่ ให้มาต่องวดเนาะค่ะนี่ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องล่างอย่างเดียวค่ะ ล่างอย่างเดียวเลยค่ะ ของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะล่างอย่างเดียว ค่ะล่างอย่างเดียวค่ะ ให้มาแบบเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่แอดจะอ่านสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่ค่ะ เห็นชัดไหมคะเดี๋ยวแอดขยายให้นิดนึงเนาะ ค่ะนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดขีดอันนี้แป๊บหนึ่งค่ะ สิบหกพยหกห้าเนาะค่ะพี่น้องสิบหกพฤศจิกายนหกห้าปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะล่างวิ่งสองเนาะค่ะพี่น้อง จับคู่ห้าสองเก้าสองแปดสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูให้ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งนั่นเนาะค่ะของปูก็ให้มาช่วงโค้งสุดท้ายล่ะค่ะก็เขาเนาะค่ะแต่แอดบ่ได้เอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องก็ค่อย บัดนี้ปูเลยส่งมาให้ด่วนๆเลยเนาะค่ะต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวปูโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปูก็บอกว่าจะส่งมาให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ปูก็ได้ให้เอามาให้ด่วนๆ ให้เอามาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักชอบ ตัวใดก็เอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะปูเน้นให้เนาะค่ะปูให้วิ่ง วิ่งนี่ค่ะสองเนาะค่ะพี่น้องเราก็ให้เลขวิ่งตัวเดียวพร้อมนะคะของปูห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเราก็เน้นให้เนาะค่ะตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะปูกำชับนักให้ว่าให้รีบไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ ค่ะเก้าสองเนี่ยปูเน้นให้คักๆเลยค่ะพี่น้องค่ะปูเน้นให้คักๆเลยปูบอกเนาะค่ะพี่น้องปูบอกว่าให้เตรียมไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แปดสองกับห้าสองนี่ก็อาจจะเป็นตัวรองหรือพี่น้องมักชอบก็ จับ ไปหาเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ ล่างอย่างเดียวเลยเนาะค่ะแต่ว่าตัวที่ปูเน้นนี่คือเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าสองแปดสองนี่จะเป็นตัวรองเนาะค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่ปูเน้นให้พี่น้องมักตัวห้าสองแปดสองพี่น้องก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่เอาไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะปูให้มาล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิมีแบบเป็นบนมาอีกเนาะค่ะพี่น้องก็รอติดตามทางช่องคองพารวยไว้เนาะค่ะพี่น้องแล้วปูก็ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะแล้วปูก็มีเลขดับมาให้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เลขดับเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเอาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะเลขดับเนาะค่ะพี่น้องเลขดับเด้อค่ะ เลขดับเนาะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเลขล่างอันนี้เลขดับเนาะค่ะที่ปูว่า สิบหกพฤศจิกายนปูห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเลขดับล่างเนาะค่ะปูดับที่สี่ที่เจ็ดที่หนึ่งที่แปดที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูดับสี่ดับเจ็ดดับหนึ่งดับแปดดับห้าเนาะค่ะล่างดับล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วมีดับบนล่างมาอีกเนาะค่ะพี่น้องคือ หกเจ็ด ห้าแปดศูนย์สามเจ็ดหก แล้วก็แปดห้าสามศูนย์เนาะค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองเก้าสี่สี่เก้าเนาะค่ะอันนี้ดับบนล่างเด้อค่ะพี่น้องแอดกะปูกระไดส่งให้เอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ้งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับพิจารณาเบิ้งเอาเด้อค่ะสำหรับแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยเอามาลงคลิปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆต่องวดพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่องวดเนาะค่ะพี่น้องได้แอดเขียนว่าต่องวดก่อนเนาะค่ะ ค่ะต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่องวด ค่ะปูให้มาต่องวดแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะทางเลขดับบนล่างเนาะค่ะทางเลขดับล่างเนาะค่ะพี่น้องอะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะเอาไว้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะล่างอย่างเดียวปูก็ได้จับคู่เน้นมาให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เลข ดับล่างแล้วก็ดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ปูก็ให้มาเพื่อที่เป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ